น้องใบบัว
ว่าจังได
มีคนถามหารถเก๋งผ่อนไม่เกิน สี่พัน มีไหม
โอ้โหถามหาถึกทีแถว
ถึงที่ป่ะ
ถึกทีตัวเนาะต้องที่ เอส ซี ซี ตัวเนาะ
โอ้ยขยันหามาเนาะ
โอ้ยกับผ่อนแค่ สามพันหกร้อย เอาเริ่มต้น สามพันหกร้อย
ผ่อนถูกกับมอเตอร์ไซค์
แมนมอเตอร์ไซค์ยังอายเลี้ยวลงป่าไปเลยมอเตอร์ไซค์
เออ ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะครับกันแดดกันฝนนะฮะ
มอเตอร์ไซค์แมน กันลมกันหนาว
นี่เราเตรียมไว้เลยนะครับใครที่หารถเก๋งผ่อน
จ้ะ ถึงเธอเออ
ชิวๆสบายๆแต่ว่าอันนี้เกินห้าร้อยนะ <laughs> ขอ
คืออันนี้เกินมาห้าร้อยเพราะเขาเป็นเกียร์ออโต้
ขออนุญาตเกินห้าร้อย
ค่ะ
อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ
แม่นแล้ว
สองแสนสามหมื่นเก้าพัน
แม่นแล้ว
นะครับเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์แล้วก็
ค่ะ
รถทุกคันหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยใช้เงินจองเพียงแค่
ศูนย์บาท
เพียงเงินจองเงินจอง
โอ้เงินจองขอโทษขอโทษขอโทษ มั่นใจมากเลยเงินจองศูนย์บาท
เงินจองเท่าไหร่ครับ
เก้าบาท
กี่บาทนะเท่าไหร่นะ
เก้าบาท แมนเก้าบาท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 
เออเก้าบาทนะครับ เจ้าฟังบอผิดนะครับ เขาซีบจองอย่างเก้าบาทแต่ละ นะท่านฟังไม่ผิดนะครับนะจองทุกคันในร้านเพียงแค่เก้าบาท
ค่ะ เก้าบาท
นะครับแล้วก็เรื่องอนุมัติผ่านรับเงินกลับบ้านทันที
เก้าพัน
ต้องผ่านก่อนนะครับมันจะจองเก้าบาทมาเอา
แมน
เก้าพัน มันบ่มีเด้อนะฮะ
จะเอามาทำไมจองแล้ว
ผมบ่ได้ใจดีประนันเด้นะครับเห็นว่าหน้าตาดีจิตใจไม่ดีนะฮะอ้าวไม่ใช่ละ <laughs> นะอ้าวถัดมา
ค่ะ
ตัวรถดีกว่าครับคันนี้เกียร์ธรรมดา
จ้ะ ค่ะสีน้ำเงิน
นะคันนี้ สามพันแปดร้อย นะฮะ
แมน
ปี สิบสอง สิบสาม นะ จีแอลเอ็กซ์
เค้งแต่งมาให้แล้ว
ฮะ
แต่งมาให้แล้วนี่
แต่งแล้วครับ
แคปล่า
แคปลงแคปล่า
แต่บะแม่ของแท้แค่นั้นแหละ
สติกเกอร์เอาเจ้าของเดิมบอกว่าเมียไม่ให้แต่งเอาแค่นี้พอ
ก็อยากเท่แต่งบน้อยอ่ะเออ
เออมาคันนี้ถูกหน่อยครับ
ค่ะ
เกียร์ธรรมดา
สามพันหกร้อยบาท
สามพันหกร้อย บาท
เพราะว่า
กี่งวดนะ
แปดสิบสี่งวดเจ็ดปี
ตลอดสัญญา
แมนค่ะ
<laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี ถามเออ สามพันหกร้อยนี่กี่กี่เดือน
เออ
ห้าเดือนบ่บอแมน
บอแมน
ตลอดสัญญาเลย
ตลอดสัญญาเลย
นะครับอันนี้คือฟรีดาวนะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดาวเพิ่มค่างวดก็ต่ำลงมานะครับลูกค้าจากขอนแก่นผ่อน
ค่ะ แมน
สองพัน กว่า
ดาวจักบาท
ดาวสามหมื่น
ป๊าด
ดาวดาวสามหมื่น
ใจสู้แท้
นะครับผ่อน สองพัน กว่าบาทนะอ้าวคันสุดท้ายอันนี้เกียร์ธรรมดาเหมือนกันนะอันนี้ก็ผ่อนอยู่
เออ ค่ะ แมนจ้ะ
สามพันแปดร้อย ครับ
สามพันแปดอ้าวแล้วถ้าลูกค้าถามในคลิปทำไมคันนั้นถึงผ่อนสามพันหกทำไมคันนี้ผ่อนสามพันแปด
มันรุ่นมันต่างรุ่นต่างปีกันนะครับ
อ๋อต่างรุ่นนะจ๊ะ
ยังไงใครอยากได้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะ
ค่ะ ค่ะ
มีลิงก์มีอะไรมีแชทพี่ทักเข้ามาเลย
แมนแล้ว
นะครับเบอร์โทรก็มีครับ add ลง add ไลน์มาก็ได้
ปักหมุดอยู่ด้านบนด้านล่างนู่นแหละหาเอา
นะครับเพราะรถมันหลายคันนะเดี๋ยวเราส่งรูปภาพให้เลือกให้ดูเอาใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้น
ค่ะ ใครชอบแบบนั้นก็เลือกแบบนี้
อ้าวใครชอบแบบนี้ก็เลือกแบบไหน
ใครชอบแบบนู้นก็เลือกแบบพูด
เออพอเถอะ <laughs> อ้าวอยากได้คันไหนครับโทรหาเราสองคนนะต่างจังหวัดบริการทำสัญญาให้ถึง
เท่
ส่งรถให้ฟรีถึง
หน้าบ้าน
เราเราจัดให้รับรถ
แน่นอนจว
เจ้า
ด